มันตัดหญ้าบ่เข้าครับ มันตัดบ่เข้าสาเหตุหนึ่งก็คือที่ผมบอกครับ เราใส่ใบตัดไม้มาตัดหญ้า บ่มีคมครับ ซึ่งใบตัดหญ้าตรงนี้จะต้องมีคมครับ คันจั่งซี้ไปตัดจั่งใดก็บ่เข้าพี่น้อง แล้วนี่มันจะตีให้ขาดครับ บ่แม่นตัดให้ขาด ให้เป็นคมจั่งซี้ครับ วันนี้การตัดหญ้าสิเป็นเรื่องง่ายครับ บ่ต้องเร่งเครื่องแฮงดอกพี่น้อง ครับผม วิดีโอนี้มาว่ากันเรื่องใบตัดหญ้าครับผม สำหรับเครื่องมือการลับพี่น้องใช้แบบใดน้อครับ ก็อย่างเช่นว่าทั่วไปก็ง่ายๆก็คือตะไบครับ อันนี้อาจสิโบราณจักหน่อยเนาะ แต่ว่าผมแนะนำว่า ตัวนี้ครับ ใบเจียลูกหมู อันนี้ควรสิมีไว้เด้อพี่น้องเด้อ ประโยชน์มันหลายครับ ใช้งานได้หลายอย่างหลายประเภท ซึ่งในการเจียหรือว่าการลับใบมีดเครื่องตัดหญ้านี่ก็สิเฮ็ดให้ง่ายขึ้นเยอะครับ ผมสิเน้นที่สุดก็คือแบบจานครับ อันนี้ก็ยังถือว่าธรรมดาครับพี่น้อง แบบติดใบมีด แต่ว่าที่เน้นก็คือแบบใบจักครับ แต่ยังเน้นแบบใบจัก ใบจักมันมีแข้วหลายแข้วครับ ใบมีด มันสิลับยากจักหน่อย ก็คือแบบนี้จั่งซี้ สามใบมีดนี่ มันง่ายครับ เริ่มจากใบตรงก่อนนะพี่น้องเนาะ ใบตรงนี่สิง่ายจักหน่อยครับ ใบตรงนี่ผมสิเกลี่ยใบมีดด้านหนึ่งมันสิมีสองคมนะครับ มันสิมีสองคมใช้ได้สองด้าน ก็คือด้านนี้ก็ได้ แต่พลิกมาอีกด้านหนึ่งก็สิได้คือกันนะครับ สำหรับใบเกลี่ยแบบนี้ผมสิเกลี่ยง่ายๆก็คือ ผมสิเกลี่ยด้านเดียวครับ เกลี่ยด้านนี้ ฝั่งของฝั่งนี้เกลี่ยด้านนี้ ของฝั่งนี้ก็เกลี่ยด้านนี้ เวลาใส่คมก็สิใส่สองด้านนะครับ จั่งซี้ครับ ด้านล่างนี่ผมสิบ่เกลี่ยครับ เพราะฉะนั้นคม ลักษณะคมมันสิเป็นมุมแหลมจั่งซี้ครับ อันนี้สำหรับผมนะครับนะ สำหรับพี่น้องผู้จะเกลี่ยสองฝั่งลับกันก็อันนั้นก็บ่ผิดนะครับ แต่ผมแนะนำว่าเอาฝั่งเดียวก็พอแล้วครับ ที่นี่ใบตัดตรงนี่ จุดที่เขาสิเน้นก็คือตรงปลายมันครับ ตรงปลายสุดนี่เนาะ เวลาเขาเกลี่ยหรือว่าเวลาเขาตะไบหยังก็ซ่าง พยายามรักษาตัวนี้อย่ามันโค้งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าใส่ไปใส่ไปมันสิเป็น เจียบ่ถืกลักษณะมันสิโค้งนะครับเนาะ ปลายโค้งเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ผลของการตัดออกมาบ่ดีเท่าที่ควรครับ ผมสิยกตัวอย่างออกมา จั่งตัวนี้ครับ ก่อนหน้านี้มันสิเป็นตรงปลายนี่ครับ มันสิบ่โค้งจั่งซี้เนาะครับพี่น้อง มันสิเป็นปลายตัด เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูครับผม ทีนี้ใส่ไปใส่ไปเจียไปเจียมา ถ้าเฮาบ่ระวังหรือเฮาอาจสิบ่รู้หรือจั่งใดเจียไปนี่ มันมักสิโค้งจั่งซี้ครับ อันนี้ให้พยายามรักษาหัวมันไว้เด้อพี่น้องเด้อ โค้งจั่งซี้ตัดได้บ่ มันก็ยังตัดได้อยู่ครับ แต่ว่าผลการตัดออกมามันสิสู้แบบหัวตัดจั่งซี้บ่ได้ครับ เพราะว่าเวลาเฮาตัดหญ้านี่ ส่วนที่โดนหญ้าอีหลีนี่ ส่วนที่ถืกหลายที่สุดนี่คือตรงปลายครับ ปลายสุด เพราะฉะนั้นการสึกหรอมันสิเริ่มจากปลายครับ หลายที่สุด ลึกเข้ามาก็น้อยลง น้อยลง น้อยลง ตรงโคนๆนี่แทบสิบ่ถืกหญ้าหรือถืกอันนี้เลยครับ ส่วนที่เสียหายส่วนมากสิเป็นส่วนปลายลงมานี่ พยายามรักษาปลายให้เป็นมุมตัดเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากจั่งซี้ครับ พยายามอย่ามันโค้งจั่งซี้ โค้งจั่งซี้ ตัดเข้าคือกัน ก็ตัดดีคือกัน แต่ว่าผลที่ได้มันสู้ตัวนี้บ่ได้ ถึงความแตกต่างมันสิบ่หลาย แต่ว่าประสิทธิภาพสูงสุดก็คือต้องเป็นเหลี่ยมจั่งซี้ครับ ที่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กรณีใบตรงครับ ที่นี่ใบจาน ใบจานนี่ ส่วนจั่งตัวนี้นี่ แบบติดใบมีดนี่ แบบนี้ลับง่ายครับ ง่ายมากๆเลยพี่น้อง ก็หลักการเดียวกันครับ ผมจะเกลี่ยด้านเดียวครับ อันนี้สี่ก็คือด้านบนครับ ก็ใบมีดมันก็ใส่ได้สองฝั่งนะครับ แต่ฝั่งนี้มันทื่อ เฮาบ่อยากเกลี่ยทางนี้ หรือว่าให้เฮากลับใบมีดมาฝั่งนี้มันก็จะใส่ได้อีกคือกัน พยายามรักษาส่วนปลายมันไว้ อย่าให้มันโค้งครับ นะครับเนาะ ครับผม เพื่อความเข้าใจผมก็สิแสดงด้วยภาพนำนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมให้ความสำคัญกับใบมีด อันดับแรกก็คือ มุมของใบมีดครับ ส่วนนี้คือใบมีดครับ ในความหมายของผมนะครับนะ สมมติว่านี่คือใบมีดครับ แต่ละแบบนะครับนะ นี่ครับ ก็คือมุมที่ว่าก็คือ หน้าใบมีดสำหรับผมต้องเป็นแนวเดียวกันกับเส้นผ่าศูนย์กลาง ถ้านี่เป็นใบมีด ลักษณะของคมมีดของผมจะอยู่ลักษณะนี้ครับ นี่ผมแสดงใบหนึ่งนะครับนะ แทนใบมีดหนึ่งใบ ซึ่งมันอาจจะมีหลายใบซ้อนกันรอบนะครับ ถ้าอยู่ลักษณะนี้ ใบมีดที่ตัดเข้าดีครับ คือด้านคมด้านนี้เนาะ สำหรับผม ผมสิเพิ่มคมเข้าไปด้านนี้ เกลี่ยเข้าไปครับ ให้เป็นคมของใบมีด นึกภาพออกบ่น้อพี่น้อง จะต้องมาอยู่ลักษณะนี้ครับ นี่อีกลักษณะหนึ่งนะครับเนาะ ต้องอยู่ลักษณะนี้ ตามที่ผมเห็นพี่น้องใช้สิมีคมเห็น ผมสิเห็นอยู่สามลักษณะครับ มุมของใบมีดแบบที่หนึ่งสิตัดดีครับ แบบนี้ใบคมแหน่บ่คมแหน่นี่ ตัดนี่ผ่านตลอดพี่น้อง เพราะว่า แต่ว่าใบทุกใบ ผมสิเพิ่มคมด้านหน้านะครับ อันนี้จั่งซี้ อันนี้สองด้านครับ ใบแบบนี้ตัดขาดดี ประหยัดแฮง เพราะว่าหน้ามีดนี่สิรับกับแรงของต้นหญ้าเต็มๆครับ รับแล้วก็สามารถตัดขาดได้ง่าย บ่คือแบบนี้ครับ ถ้าแบบที่สองนี่ มุมมันสิง่ำลงมาเนาะครับ เวลาปะทะกับหญ้า ถ้าใบนี่คม ถ้าคมดีก็บ่มีปัญหาครับ แต่ถ้าใส่ใบมันทื่อ ถ้ามันทื่อปุ๊บ ถ้าเป็นหญ้าแข็ง เช่นหญ้าหวาย หญ้าหวาย หญ้าคานี่ครับ ที่ค่อนข้างแข็งนี่ หรือต้นไม้อิหยังที่ค่อนข้างที่แข็ง แบบนี้มันสิตัดบ่เข้าครับพี่น้อง แบบที่สองนี่ครับ ซ้ำบ่หนำ มันสิพันครับ เพราะว่าพอหญ้าหรือวัตถุมันมาปะทะเนาะครับ พอปะทะปุ๊บ มันก็สิดันลงมาครับ ตามแนวของใบเลื่อยใบมีดนี่เนาะ เป็นเหตุให้ใบตัดหญ้ามันพันครับ แบบนี้มันสิพันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใบบ่คมจริงพันครับ ทีนี้แบบที่สามนี่ แบบสามเหลี่ยมนี่ เช่น พี่น้องเอาใบเกี่ยวข้าวของรถเกี่ยวข้าวนะครับ มาติดใส่ แบบนี้ก็ใส่ได้คือกัน แบบนี้พอรับได้ครับ เพราะว่านี่พอมีหญ้ามาปะทะ มันก็สิเด่นออกข้างนอกครับ ถ้าปุ๊บก็สิเด่นออกข้างนอกนะครับ ก็คือแบบนี้ แบบนี้ปะทะปุ๊บ มันก็สิไหลเข้าข้างใน แบบนี้เฮ็ดให้หญ้าพันครับ แต่ว่าแบบนี้ปะทะตรงๆ หน้าตรงๆ มีเท่าใดก็ขาดหมดครับพี่น้อง ถึงใบสิคมแหน่บ่คมแหน่ โอกาสขาดสูงกว่าหมู่ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องมุมของใบมีด ผมจึงให้มีความสำคัญ แล้วกะใบของใบมีดต้องเป็นแบบที่หนึ่งครับ แบบที่สองผิดครับผม แบบที่สาม อันนี้พออะลุ่มอล่วยครับ พอได้ครับ แต่แบบที่สองผิดครับ ใบติดมีดจั่งซี้สิเจียง่าย สิแต่งง่ายจักหน่อยครับ คือเก่าแล้วครับ ขาดแค่ด้านเดียว อันนี้แค่นี้ก็แล้วล่ะครับ มีอยู่สามใบ เจียสามด้านนะครับ นี่คือด้านเดียว ก็เทคนิคก็คือ รักษาตรงปลายนี่ให้มันเป็นมุมฉากให้ได้ พยายามอย่าให้มันโค้ง พยายามอย่าเจียมันเลยเด้อพี่น้องเด้อ เวลาตัดมันสิตัดบ่ดีคือหัวเหลี่ยม ครับผม บัดนี้ที่เจียยากที่สุด ของใบจานก็คือ ใบจักนี่ครับ ประการแรกก็คือมันแข้วมันหลายครับ มันถี่ แข้วหลายนี่ก็ดีคือกันครับ เพราะว่าหลายแข้วมันสิซอยกันตัดเนาะ มันสิซอยกันตัด แต่ว่าการสึกหรอมันอาจสิน้อย เพราะว่ามันแต่ละใบมัน ส่วนมันสิสึกมันก็พอสมควรครับ มันยังสิสึก เพราะว่าถึงสมมุติว่าไปโดนหินโดนหยังนี่ครับ มันหลายใบอาจสิถืกไปสองสามใบ แต่ส่วนเหลือมันยังหลายอยู่ มันยังใส่ ยังตัดได้อยู่ ที่นี่ในส่วนของใบจานใบจักเนี่ย แบบนี้ครับ ผมสิบอกพี่น้องว่าใบแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย มันสิมีใบที่เป็นใบเลื่อยครับ คำว่าใบเลื่อยก็คือใบเลื่อย หรือใบเลื่อยวงเดือนครับ คำว่าเลื่อยคือไปใช้ตัดไม้ครับ บ่แม่นตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ใบเลื่อยกับใบตัดหญ้าครับ มันสิใกล้เคียงกันมาก ผมเห็นพี่น้องเอาใบเลื่อยมาตัดหญ้า มาใช้ในการตัดหญ้า ซึ่งผมมองว่ามันผิดประเภท มันอาจจะตัดได้ครับ แต่ผลมันก็คือจุดประสงค์เขาเฮ็ดมาตัดไม้นะครับ บ่ได้เฮ็ดมาตัดหญ้า มันก็เลยให้ผลออกมาที่บ่ดี ตัดหญ้าบ่ค่อยขาด แล้วก็ที่สำคัญ คมของใบตัดไม้นี่ครับ นี่คือข้อวิธีเบิ่งนะครับ ว่าใบตัดไม้กับใบตัดหญ้ามันต่างกันจั่งใด เฮาเบิ่งคมมันครับ อันนี้ผมขอเรียกว่าเป็นใบมีดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใบที่เป็นเลื่อย เป็นของเลื่อยเฮ็ดมาสำหรับตัดไม้ เฮาสิเบิ่งง่ายๆ คือมันสิมีติดเล็บมานำครับ อันดับแรกครับ อันดับที่สองก็คือ มันสิบ่มีคมครับ ใบมีดสิบ่มีคม ตรงส่วนนี้ครับ ถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าตรงนี้สิมีคมเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้าเป็นใบใช้ตัดไม้ ตรงนี้มันสิเป็นเหลี่ยมครับ ข้างบนลักษณะรูปร่างแนวอื่นคือคล้ายๆ กันหมด ผมสิเจียใบมีดแบบนี้ให้พี่น้องเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อว่าพี่น้องสิได้ลองไปปรับปรุง สมมุติว่าถ้าหากสมมุติว่าพี่น้องใช้ใบแบบนี้อยู่ ซึ่งผมเห็นใช้กันหลากหลายครับ เห็นใช้หลาย แต่หลายคนผมเบิ่งแล้วก็มันคือบางทีพี่น้องเฮาอาจจะคาดบ่ฮอด คาดบ่ถึง เดี๋ยวเบิ่งคลิปนี้แล้ว เดี๋ยวก็ตัดฉลุยครับบัดนี้ ครับ สำหรับวิธีการลับ ผมก็จะใช้เครื่องทุ่นแรงก็คือลูกหมูครับ ผมจะใช้ใบเจียที่บางๆ หรือใบตัดก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าใส่หนาหลายมันสิเข้าช่องนี้บ่ได้ครับ มันสิติดเนาะ เวลาเจีย ผมก็สิเจียฝั่งเดียว ผมสิบ่พลิกด้านนี้มาเจียอีกนะครับ เจียด้านเดียว คมด้านเดียวก็พอ เจียจั่งซี้ครับ เจียให้ได้คมจั่งซี้ครับ เพิ่มคมเข้ามานะพี่น้องนะ อ่ะ ครับผม เจียให้มันได้ลักษณะนี้ ก็คือเราเพิ่มคมตรงนี้เข้าไป ที่นี่แหละครับ จวดครับบัดนี้ การตัดหญ้าก็สิเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง จั่งซี้ครับ จากเดิมเป็นจั่งซี้ครับ แก้ตรงนี้ที่มันบ่มีคม ตัวนี้มันเป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้ก็ใส่ตัดไม้ครับ อย่าไปใส่ตัดหญ้า มันผิดประเภทครับผม ถ้าพี่น้องมีใบเก่าอยู่แล้ว คันสิแก้ก็คือมาแก้มาเพิ่มคมตรงนี้เข้าไปครับ ซึ่งมันอาจสิยากแหน่ เพราะว่าเล็บที่ติดมากับใบเลื่อยนี่ มันแข็งมาก แข็งจนเฮาเจียนี่บ่อยากเข้าเลยพี่น้อง เพราะมันเป็น คือผมบอกนะ มันเป็นโลหะพิเศษ เขาใส่ในการตัดไม้ครับ เนี่ย คมเป็นเหลือเป็นเหลี่ยม แล้วนี่มันจะตีให้เตะ ตีให้ขาดครับ ว่ามันตัดให้ขาด ตัดให้ขาดต้องเพิ่มใบมีดเข้าไปครับพี่น้อง ให้เป็นคมจั่งซี้ครับ ผมเห็นพี่น้องหลายคน เจียแบบผิดๆครับ เจียใบมีด พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งวิดีโอก็ลองไปแก้เบิ่งนะครับเด้อ วันนี้การตัดหญ้าสิเป็นเรื่องง่ายครับ บ่ต้องเร่งเครื่องแฮงดอกพี่น้อง ผมตัวตนเครื่องพี่น้อง ลางคนตัดนี่ ผมไปยืนเบิ่งก็บ่รู้ว่าสิบอกจั่งใดครับ <laughs> เนาะ เนี่ยครับ อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องตามความเห็นของผม ซึ่งใบตัดหญ้าเดี๋ยวนี้มีขายหลายแบบนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีแล้ว มีใช้อยู่เก่าแล้วก็ ถ้าใช้คิดว่ายังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปครับ มันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ แต่ว่าถ้าใบต่อไปถ้าพี่น้องอยากเปลี่ยน หรือว่าอยากแก้ไขก็ลองปรับแก้เบิ่ง ตอนนี้ผมเห็นในตลาดมีเอามาขายแล้วครับ มีออกมาขายเนาะ แต่ว่าถ้าพี่น้องสิซื้อใหม่ ผมแนะนำว่า อันนี้มันแข้วถี่ครับพี่น้อง เอาใบห่างกว่านี้ครับพี่น้อง แล้วมันเวลาเฮาเจีย เฮาสิเจียสิหยัง มันสิแต่งง่าย ครับผม วันนี้มาสรุปครับผม การลับ หรือว่าการแต่งใบตัดหญ้า ผมให้ความสำคัญอันดับแรกก็คือ มุมของใบมีดครับ แบบนี้นะครับ มุมของใบมีด จะต้องเป็นแนวเดียวกันกับเส้นผ่าศูนย์กลางครับ เป็นแนวเดียวกันครับ ทั้งสองด้านนะครับนะ มุมนี้ครับ แบบนี้ถูกต้องครับ แบบนี้รับบ่ได้ครับ อย่าให้มุมมันง่ำจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นจั่งซี้ ถ้าหากมันบ่คมพอ มันสิเฮ็ดให้เครื่องใบตัดเฮานี่ มันพันกับหญ้าครับ ก็ตัดบ่เข้า แบบนี้ใบต้องคมอีหลีครับ ถ้ามันบ่คมจริงเนี่ย พันหญ้าแน่นอน แบบนี้คมแน่บ่คมแน่ก็ผ่านฉลุยครับผม ถ้าแบบนี้ แบบนี้พอยอมรับได้ครับ อย่างน้อย มุมจะต้องเป็นแนวเดียวกันกับเส้นผ่าศูนย์กลาง หรือเป็นมุมป้านออกมาครับ คือมุมนี้ครับ แบบนี้พอรับได้ครับ แต่แบบนี้ผิดครับผม พี่น้องใช้แบบนี้อยู่ก็ลองแก้ไขนะครับเด้อ ให้มันเป็นแบบตามแบบนี้เบิ่ง ที่นี่ ใบตัดหญ้าที่เป็นใบแบบนี้ ซึ่งมันเป็นใบเลื่อย ก็คือแข้วมันเป็นเหลี่ยม มันบ่มีคม ถ้าพี่น้องแก้ไขได้ ให้แก้ไขโดยการเพิ่มคมตรงนี้เข้าไปครับ นี่คือผมเจียใหม่แล้ว ตรงนี้คือเป็นคมครับ แค่นี้ครับ การตัดหญ้าก็สิเป็นเรื่องสบายๆ ครับ บ่ต้องไปเร่งเครื่องแฮง บ่โตนเครื่องครับผม หรือถ้าหากพี่น้องมีโอกาสได้เปลี่ยนใบใหม่ แล้วยังใช้ใบแบบนี้อยู่ ก็ให้เลือกแบบบ่มีเล็บเด้อพี่น้องเด้อ แบบไม่ติดเล็บ แบบนี้ก็ใช้ตัดไม้ครับ บ่ได้ใช้ตัดหญ้า ผิดประเภทครับผม ให้เปลี่ยนเป็นแบบบ่มีเล็บ แล้วก็ถ้าใบโล่งๆ จั่งซี้ ถ้าเปลี่ยนได้ให้เปลี่ยนเป็นใบทึบครับผม เปลี่ยนใบทึบเด้อ แล้วก็แข้วบ่ต้องหนา บ่ต้องถี่ปานนี้ก็ได้ เอาสีห่างๆ แหน่ เพื่อเวลาลับ เฮาสิลับง่ายครับ เฮาสิเพิ่มคมเพิ่มหยังตัวนี้เนาะ ถ้าเฮ็ดถูกวิธี การตัดหญ้าก็สิเป็นเรื่องง่ายๆ ครับผม อธิบายมาตั้งโดน เฮ็ดมาตั้งโดนแล้วก็หวังว่าคลิปนี้ก็สิมีประโยชน์กับพี่น้องนะครับ ลองไปแก้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดยังเป็นแบบที่ผมว่าอยู่ หรือว่าพี่น้องอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับใบตัดแบบต่างๆ ว่าใบตัดแต่ละแบบมันใช้จั่งใดแบบใด เลือกใบมันถืกกับงานที่เฮาสิใช้ อันนี้ผมเคยลงคลิปไปแล้วครับ ลองค้นหาย้อนหลังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม